การที่คนเราจะมีศรัทธานั่งสมาธิภาวนาทำใจให้สงบนี่หายากคนไม่มีบุญทำไม่ได้คนกิเลสหนาก็ทำไม่ได้เพราะกิเลสมันยอมมันไม่ยอมให้ใจสงบ เมื่อกิเลสมันมีกำลังกล้ามันก็ผลักดันจิตใจให้พุ่งไปคนผ,ผู้นั้นก็ไม่สามารถจะนั่งสมาธิได้อันนี้นะป้าเป็นเครื่องพิสูจน์ดได้เลยคนผ,ผู้มีบุญมากใจคอเยือกเย็นถึงจะมีกิเลสรบกวนก็ไม่รุนแรง สามารถเอาชนะมันได้น้อมจิตลงสู่ความสงบก็ไม่ยากลำบากเท่าไรคนมีบุญมากอนะ่เพราะเหตุนั้นเนี่ยการทำบุญนี่อย่าพากันเกียกครานคนไม่มีบุญนั่นแหละเป็นคนเจ้าทุกข์ใจไม่สงบแล้วก็มีแต่ทุกข์เดือดร้อน กระสับกาสายไม่เป็นอันยูเดี๋ยวก็หมุนไปทำความชั่วนั่นแหละคนใจฟุ้งซ่านเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะผู้ใดรู้ว่ากิดเลสของตนมันหนาอย่างนี้ก็ต้องใช้กำลังความเพียรให้เข้มแข็งใช้ความอดทนให้มาก หากเพียนพยายามไปไม่ท้อไม่ถอยกิเลสมันก็ต้องอ่อนกําลังลงแน่นอนเพราะว่าเมื่อตนไม่ชอบมันแล้วนะตนไม่ส่งเสริมมันนะมันจะไปแก่กล้าขึ้นได้อย่างไรอะ่ะการที่กิเลสมันจะแก่กล้าขึ้นได้ก็เพราะว่าไปส่งเสริมมันไปปรุงแต่งมันขึ้น เช่นนี้นะมันจะไม่ให้มันมากอย่างไรเล่าถ้าหากว่าไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้นแล้วมันจะมากไม่ได้เลยาะทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจเมื่อใจหล่อแหละเรยวไหลแล้วก็ไม่เห็นธรรมของจริงอะ เห็นแต่ของปลอมมีแต่มันหลอกกิดให้พุ่งซ่านเลื่อนลอยไปมาต่างๆอยู่อย่างนั้นแหละก็เลยได้แต่ทำของปลอมนั่นทุกคนนะตั้งแต่เงินปลอมก็ยังไม่ชอบนี่แม้ว่าของอันใดก็เหมือนกันแหละของใช้เก่งจากเก่งยนตท่าเป็นของเทียมแล้ว คนมีเงินมากเขาไม่เอาหรอกมีแต่คนมีเงินน้อยเท่านั้นซื้อของเทียมมาใช้ไม่นานมันก็สึกหลอไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละบุคคลผู้ที่สะสมตั้งแต่เรื่องไม่จริงไว้ในใจอย่างนี้นะ มันก็จะทำใจนั้นให้พุ่งซ่านเลื่อนลอยไปเรื่อยๆไปแม้จะน้อมใจลงสู่ความสงบก็ไม่ทนทานสงบอยู่ได้หน่อยเดียวมันก็ฟุ่งไปแล้วเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผูใ้ใดรู้ตัวว่าจิตใจของตนเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าประมาทถ,ถ้าท้อถอยแล้ว ผู้นั้นก็ตกเป็นธาตุแทงกิเลสตัณหาอยู่ร่ำไปทำความดีให้เจริญง,งอกงามขึ้นในตนไม่ได้เพราะว่านิวรณธรรมนี่นะท่านแปลว่าทำเครื่องกั้นจิตไม่บรรลุกุศลคุณงามความดีได้อย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานิวรณธรรมเนี่ย มันเป็นธรรมกันจิตมาให้ดำเนินก้าวไปสู่กุศลอันสูงท่งตลอดถึงโลกุตระกุศลมมนีก็ไม่มีทางแหละมันจะไปถึงได้ถ้าหากว่าผูใ้ใดไม่เพียรพยายามขจัดนิวรณธรรมออกจากกิตใจไป อันนี้จึงควรสนใจให้มากทีเดียวอ่ะอันความรักก็ดีความชางังความพยาบาทก็ดีกิเลสโมเนี่ยมันคุ้นกับจิตใจของคนพอแรงคนต้องรู้นะแต่รู้แล้วมันหวงไว้มันไม่ยอมละเนี่ยสำคัญนะ อันซึ่งจะไม่รู้ว่าตนมีกิเลสเหล่านี้นะไม่ได้หรอกม่รู้ทุกคนนะแต่มันักไม่ยอมละเสียดายมันเพราะว่าความรักอย่างนี้นะเวลามันเกิดขึ้นมันมันก็มีรสอร่อยอยู่ในใจพอได้เหมือนกันแหละทำให้ใจรื่นเริงบันเทิงอันความชังนี่มันก็เป็นความขมคืน แต่แล้วบุคคลก็ยังชอบมันทั้งที่มันขมขื่นทำใจให้เศร้าหมองทำใจให้ร้อนอยู่แบบนั้นมันก็ยังชอบมันอยู่เนี่ยแปลกจังนะคนเราเนี่ยเหมือนกับคนชอบอาหารที่สแสลงาธาตุนั่นแหละก็รู้อยู่ว่าอาหารนี่มันสแสลงาธาตุแต่แล้วก็ยังไปรับไปทานมันนะ เพราะอะไรล่ะก็เพราะมันอดกั้นต่อความอยากไม่ได้นั่นเองเนี่ยมันไม่เห็นโทษแห่งความอยากก็จึงได้ตกเป็นทาสแห่งความอยากความอยากมันก็ทำให้ร่างกายทรุดโทรมไปวิบัติไปเพราะอาหารไปสแสดงกับธาตุแต่ไม่ธาตุปวนปันเข้าไปอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ความรักความชังโมนีมันเป็นอาหารสแสลงของจิตแต่ถึงกระนั้นมนุษย์เราก็ชอบนักชอบนะผู้ได้สร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจแล้วมันก็มีแต่ทำใจให้ปวนปัน่นให้เดือดร้อนอยู่อย่างนั้นเลย ป่านนั้นก็ปล่อยให้มันเผาให้มันร้อนดินร้อนอยู่นั่นแหละอซึ่งจะไปกำหนดละมันเตือนใจให้เบื่อให้หน่ายมันไม่แล้วอันนี้คนเรามันถึงไปไม่รอดนั่นแหละมันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะมันหวงกิเลสอันเป็นเหตให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนั้นนะมันจะมันจะพ้นทุกข์ไปได้อย่างไรอ่ะ เพราะว่าทุกทั้งหลายมันเกิดมาจากกิเลสเป็นต้นเหตุเหมือนอย่างต้นไม้นี่แหละมันก็เกิดมาจากดินนั่นนะมันไม่ใช่เกิดขึ้นที่อากาศเมือ่อบุคคลจะทำลายต้นไม้ต้นนั้นมันก็ต้องขุดลงไปตัดลากฝอยรากแก้วมันออกแล้วมันก็หมดเชื้อไปเลยไม้ต้นนั้นนะ ถ้าตนไม่มีกำลังจะตัดรากแก้วมันได้ก่อนก็ตัดกิ่งก้านสาขามันลงไปก่อนอไม่ให้มันเจริญเติบโตขึ้นไปเมื่อมันแตกกิ่งแตกก้านออกมาก็ตัดลงไปเรื่อยๆไปไม่ตัวน,นั้นมันก็ไม่เจริญง,งอกงามแล้วมีแต่จะค่อยตายไปทีละน้อยละน้อยไป ในที่สุดมันไม่สามารถจะงอกงามเจริญไปได้แล้วมันก็ตายเท่านั้นเองอ่ะอะไม่ตัวน,นั้นนะเพราะอาศัยความเพียรของมนุษย์อันนี้ก็เหมือนกันแหละกิเลสอันหมักดองอยู่ในใจของคนเรานี่หากว่าเมื่อบุคคลไม่ท้อถอยความเพียรนนะไม่ละทิ้งความอดทน เพียนเพ่งพินิจอยู่อดกั้นทนทานต่ออำนาจแห่งความรักความชังอดไม่คิดหมายก็ว่าอย่างนั้นแหละอดคิดไปในเรื่องเช่นนั้นเมื่อเราหัดอดถัดทนเข้าไปมันก็อ่อนกำลังลงเองในความคิดอันนั่นนะ,ะมันก็ไม่แก่กล้าขึ้นไปเป็นอย่างนั้น มันกิเลตตอนนี้มันก็ค่อยอ่อนกำลังไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนอย่างบุคคลตัดก้านร,รานกิ่งของต้นไม้ลงนั่นแหละแต่ถ้าบุคคลได้มีกำลังมากเพียบพร้อมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคกำลังพร้อมแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ยากในการลากกิเลตนะ ก็เหมือนอย่างคนที่มีกำลังพร้อมมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำลายต้นไม้ต้นนั้นพร้อมแล้วนันก็ไม่ยากแหละขุดเจาะลงไปตัดรากมันไปโดยลำดับจนถึงรากแกว้วตัดรากแก้วแล้วไม้ต้นนั้นก็โค่นลงอยู่ไม่ได้แต่เมื่อกำลังยังไม่พร้อมก็อย่างว่านะก็ตัดกา้านลานกิ่งมันไปก่อน อันนี้เหมือนการเมื่อตอนยังไม่มีกำลังสามารถที่จะถอนรากของกิเลสนั้นออกได้ก่อนก็พยายามตัดทอนกิ่งก้านสาขาของมันคือว่าอดคิดอดนึกไปเรื่อยๆไปเมื่อไม่มันคิดมันนึกไปกิเลสเหล่านี้มันก็ไม่งอกงามขึ้นในจิตใจได้ มันก็อ่อนกำลังไปเรื่อยในที่สุดเมื่อกิเลสเหล่านี้มันสงบลงจิตใจก็รวมลงเป็นหนึ่งบุคคลนี้ไม่จะไปเจริญพระกรรมฐานอะไรก็ตามแหละแต่ถ้าหาว่ามันเผลอๆกิเลสมันเกิดขึ้นไม่อดไม่ทนไม่ภาคเพียนเพ่งพินิษ กำหนดละมันแล้วกรรมฐานอันก็ไม่สามารถที่จะทำใจให้สงบใจเพราะว่าจิตมันไม่ตั้งมั่นแล้วกรรมฐานก็ลบเลือนไปไม่ปรากฏในใจเลยการที่กรรมฐานแต่ละอย่างจะปรากฏในใจได้นั้นก็เพราะว่าใจมันนิ่งนะ สติควบคุมจิตใท,ทนิง่งนั่นแหละกรรมฐานจึงปรากฏขึ้นได้เหมือนอย่างบุคคลต้องการจะดูวัตถุสิ่งของอะไรให้มันเห็นชัดๆอย่างนี้นะถ้าไปมัวแต่เลี้ยววกเลี้ยวแวกไปมาอยู่อย่างนั้นนะมันจะไปเห็นวัตถุสิ่งนั้นได้ละเอียดละออยอย่างไรเล่า ต่อเมื่อจ้องสายตาเขม e งไปไม่วกแวกไปทางอื่นแล้วอย่างนี้สายตาทั้งหมดมันไปรวมอยู่จุดเดียวนั้นมันก็เห็นวัตถุอันนั้นได้ชัดเจนเลยก็ฉันใดการเพ่งกรรมฐานก็อย่างนั้นแหละเด่นอย่างเราเพ่ง ลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะใจก็จดจ่ออยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนานไปมันก็เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกปรากฏชัดในใจเลยนะนนเนี่ยเมื่อใจมันไม่คิดไม่สงสายไปข้างนอกแล้วมันก็อยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกนั่นแหละบัดนี้ หรือว่าเพ่งต้องการอยากจะดูกระดูกซี่โครงบอกอย่างนี้นะหรือว่ากระดูกสันหลังหรือเมื่อเพ่งเข้าไปไม่ท่อไม่ถอยมันนิมิตคือว่าเครื่องหมายของกระดูกสันหลังหรือกระดูกซี่โครงนะี่มันจะปรากฏในใจนั้น เพราะว่าใจมันดิ่งไปสู่โครงกระดูกนั้นโดยส่วนเดียวมันไม่ได้พลิกแพลงไปที่อื่นในที่สุดโครงล่างของกระดูกก็ปลากฏในใจในวันนี้ใจมันก็นึกได้เลยเออคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยไอ้ที่มันจะ คุมกันอยู่ได้นี่ก็อาศัยโครงล่างกระดูกนี่เท่านั้นแหละเป็นเครื่องทำให้เนื้อหนังมังสาเส้นเอ็นน้อยใหญ่อะไรยึดกันอยู่ได้อุบปมาเหมือนอย่างบ้านเรือนนะมันก็มีโครงหลังคานั่นแหละเป็นเครื่องรองรับเครื่องมุงต่างๆไว้เครื่องมุงก็จึงค่อยแนบ เนียนอยู่ได้นั่นถ้าโครงหลังคามันชำรุดแล้วเครื่องมุงก็ชำรุดไปตามกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเมื่อโครงกระดูกนี่อย่างใดอย่างหนึ่งมันหักมันชำรุดลงไปไอายวัยยาส่วนอื่นๆมันก็แปรปวนไปตามกันนั่นแหละไม่มีอะไรแน่นอนเลยนี่ ก็ลองนึกวาดภาพดูเมื่อมันเพ่งเข้าไปเห็นอย่างนั้นนะว่าเมื่อตายจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วนะเนื้อหนังมังสาเหล่านี้เปื่อยเน่าผุพังไปเส้นเอ็นก็เปื่อยเน่าผุพังไปอย่างนี้กระดูกของโครงร่างของร่างกายนี่มันก็ปติดต่อกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้เลยมันก็ กร,กระจายไปคนละแห่งละหนไปแล้วมันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารอยู่ได้เลยนี่ถ้าเราเพ่งเห็นโครงกระดูกให้มันชัดเย็นได้อยูงนี่เราก็จะมองเห็นอัตภาพร่างกายนี้ไม่มีแก่นสารอะไรเลยนี่แหละเมื่อกรรมฐานอย่างว่าเนี่ย ปรากฏขึ้นแล้วจิตใจนี่มันไม่ไปไหนแล้ววะน,นี้มันก็จ้องอยู่แต่อุคะนิมิตนั่นแหละนิมิตติดตาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พากันตั้งอกตั้งใจเพ่งให้มันเห็นอย่าให้ใจมันมืดตื้อเมื่อเพ่งเข้าไปภายใน มีแต่มืดตื้อยอย่างเดียวนะ่ะนั่งไม่ทนหลับนู่นนะ่ะหนยก็จิตถอนออกมาแนละ้วฟุ้งซ่านไม่ยอมสงบมันไม่ยอมเข้าไปสงบแล้วเพราะมันมืดอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละอย่างที่เราอยู่ในที่มันมืดแ่มันก็อึดอัดก็ต้องการแสงสว่างก็จุดไฟขึ้น เมื่อแสงสว่างบางเกิดขึ้นมันก็ทำลายความมืดนั้นไปอันนี้ชั้นใดจิตนี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละตามปกติเมื่อเราไม่ได้ทำความเพียรภาวนามันก็ถูกโมหะความหลงนะ่ะครอบงมจิตไว้ทำให้จิตนั่นมัวหมองมืดมอนอยู่อย่างนั้นแหละ นลต่อเมื่อมาทำความเพียรเพ่งพินิษเข้าไปภายในนั่นไม่ท้อไม่ถอยแล้วมันก็เห็นแจ้งในพระกรรมฐานเหล่านั้นอย่างที่ว่ามานั่นแหละแสงสว่างมันก็ปรากฏขึ้นมาจากกิตใจนั่นเองเพราะฉะนั้นแหละ พึ่งพากันตั้งอ,อกตั้งใจเมื่อเราไม่ตั้งใจมันก็ไม่สำเร็จแหละงานทุกอย่างงานทุกอย่างมันสำสำเร็จได้ด้วยความตั้งใจหนักเอาเบาสู้ทำยังไงได้ ตัวเองหากละกิเลสไม่หมดในชาติหนหลังนน่นกิเลสนั้นมันก็พาให้ทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างกรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นชนะกระกรรมนำให้มาเกิดเป็นขันห้าี้ขึ้นอีกก็อย่างนี้แหละเมื่อมาอาศัยขันห้า ใหม่นี่อีกแล้วก็ยังมาเกียดติคลานไม่ทำความเพียรละกิเลสเหล่านี้อย่างนี้มันก็กิเลสนี่มันก็งอกงามขึ้นในจิตใจเรื่อยมันก็มีอิทธิพลนะ,ะบังคับจิตใจนี้ให้ทำชั่วบ้างทำดีบ้างถ้าหากกิเลสนี่มันหนาขึ้นมากๆแล้ว ส่วนมากมันก็บรรดาให้ทำชั่วนั่นแหละมากกว่าทำดีบางคนก็เห็นผิดเป็นชอบไปเมื่อมันมืดเข้าพอ,พอแล้วก็เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีโลกหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพระนิพพานไม่มีนั่นแหละกิเลสนี่เมื่อมันหนาแน่นเข้าไปแล้ว มันจะบรรดาลให้จิตเห็นผิดเป็นชอบจากทำนองครองธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่แหละมันก็ทำให้ผู้นั้นเมื่อมีความเห็นผิดแล้วมันก็ไม่เพียรละบ,บาปไม่เพียมไม่เพียมบำเพ็ญบุญกุศลให้เจริญงอกงามขึ้นในตนแล้วอ มีแต่สะสมกิเลสบาปประร,รให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจเรื่อยไปเพราะมันมองเห็นว่ากิเลสเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คนเป็นทุกข์แต่อย่างใดแม้บุคคลจะทำบาปท,ทำกรรมอะไรบาปกรรมนั้นมันก็ไม่ตามให้ผลแก่ใครเพราะมันเห็นว่าตายแล้วสูญไปหมดเลยอย่างนี้นะนี่แหละผู้ที่มีความ เห็นผิดไปอย่างนี้มันทำลายโลกให้วุ่นวายอยู่เนี่ยขย่าวโลกให้วุ่นวายเดือดร้อนหมู่มนุษย์อยู่ไม่เป็นสุขก็เพราะคนจำพวกที่มีความเห็นผิดดังกล่าวมานี้เองเหละ